สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาผม Saiber และเกม Wonderland Online ครับเอาละผมวันนี้เรามาทำ skill อัญเชิญกันครับขั้นแรก warp มาที่อียิปต์นะครับผมมาที่กรุงไคโรแล้วก็เดินตรงลงไปเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเตรียมเรือให้พร้อมผมแล้วก็ไปเลาะตามคลองนะครับผมแล้วเข้าไปยังถ้ำครับวันนี้เราได้แนทตี้กับคุณแซมนะครับผมมา ช่วยใน quest นี้ครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาช่วยในถ้ำตรงนี้นะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมนะเรือกลไฟเนี่ยแนตตี้ให้ยืมมาพอดีกดกาชาได้นะฮะ สำหรับผมเนี่ยลอง ใช้ในส่วนของแพ กับเรือไม้แล้วเนี่ยครับมันไม่ถึงครับมันไกลเกินไปแต่ว่ายังไม่ได้ลองเรือใบนะผมว่าจะสามารถมาถึงได้หรือเปล่า โอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ อันนี้เป็นภาพตอนที่ผมใช้แพนะครับผมว่าเนี่ยจะเข้ามาถึงได้แค่ไหนครับก็หมายถึงว่าเรามาถึงประมาณห้องสุดท้ายประมาณตรงกลาง นิดเดียวครับไม่ถึงครับ เรามาดูสภาพเรือไม้กันครับผมเรือไม้เป็นเรือที่ทำได้ง่ายที่สุดในเกมนี้แล้วครับจะสังเกตเห็นว่ายังไปไม่ถึงถ้ำเลยหมดลดไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ แล้วก็นะครับผมจากห้องแรกไปห้องที่2นะครับ ก็ผ่านห้องแรกไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับ แตกก่อนครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองเรือใบนะครับผมซึ่งยังไม่ว่างทำครับพอดีว่าได้เรือกลไฟมาก่อนนะผมก็เลยใช้เรือกลไฟมา ใครใช้เรือใบแล้วเข้าไปได้ก็พิมพ์บอกกันด้วยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ลอง เทพธิดาองค์นี้เขาจะพูดถึงเทพธิดาอีกองค์หนึ่งซึ่งเราต้องไปทำ skill ธาตุก่อนหรือเปล่านะฮะมีความเป็นไปได้สูงว่าจะต้องทำ skill ธาตุก่อนถึงจะทำ skill นี้ได้ครับ เราจะได้หยกเทพปราดฟ้ามานะครับเพื่อจะเอาไปทำ quest ในส่วนต่อไปครับ ต่อไปให้ warp มาที่เกาะสิงโตนะครับผมเตรียมทีมให้พร้อมแล้วก็เข้าไปยังถ้ำเลยครับ ตรงใกล้ๆปากถ้ำนะครับผมก็จะมีสิงโตอยู่นะผมเป็นรูปปั้นสิงโตอยู่ให้เราทำการคุยกับรูปปั้นสิงโต ประตูด้านขวาก็จะเปิดออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินไปด้านขวานะครับผมที่มีประตูอยู่ครับ แล้วก็ข้างในสุดเนี่ยจะมีในส่วนจุดสีเหลืองๆอยู่จะเจอเทพธิดาอยู่ข้างในนั้นครับคุยกับเธอนะครับผมแล้วก็จะเริ่มการต่อสู้ครับ เสร็จแล้วก็เจอ cutscene เล็กน้อยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็เตรียมดาวมา7ดวง แล้วก็เรียน skill กับเทพธิดาได้เลยครับ เราก็จะได้ skill ผมปีกเทวีแห่งไฟ เพราะว่าผมเลือกเล่นนะธาตุไฟครับผมสำหรับธาตุอื่นก็จะได้ skill อัญเชิญของธาตุอื่นๆด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลอง skill กันนะครับผม คือจะต้องใช้กับศัตรูได้ 8 ตัวด้วยกันเลยนะครับแต่ว่าในการใช้เนี่ยจะต้องเสียไข่มุกนะครับผม ไข่มุกที่ได้ตอนที่ทำ quest จะได้มา 7 อันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะสามารถใช้ได้ 7 ครั้งในตอนที่เราทำ quest มาครั้งแรกครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมเราก็จะสามารถ drop จากมอนทั่วไปได้เลยครับ ถ้าเรามี skill อัญเชิญนะครับผม item ไข่มุกเนี่ยจะ drop ให้กับ ทุกตัวนะครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่มี skill อัญเชิญไข่มุกอัญเชิญจะไม่ drop และไม่สามารถใช้ skill ธาตุเพื่อคุณเพิ่มพลังโจมตีได้